สวัสดีครับ คลิปนี้กลับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมอยู่กับรถยนต์ เจ็ด ที่นั่งสายลุยอีกแล้วนะครับ เจ้าคันนี้ก็คือ Toyota Sport Rider สามจุดศูนย์ จี นะครับ ตัวท็อปสุดเกียร์ออโต้ โฟร์ วิน นะครับ คันนี้บอกเลยว่ารถสภาพเดิมๆ พร้อมใช้งานพร้อมลุยกันเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วไปรับชมรายละเอียดกันได้เลยครับ สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับจะขออนุญาตแนะนำรถยนต์ เจ็ด ที่นั่งสายลุยสายออฟโรดสภาพสวยๆ สภาพเดิมๆกันสักหนึ่งคันนะครับ และเจ้าคันนี้ก็คือ Toyota Sport Rider นะครับ เป็นตัวรุ่นย่อย สามจุดศูนย์ จี นะครับ เป็นตัวท็อปสุดเครื่องยนต์ดีเซล common rail ดี โฟร์ ดี สามพัน ซีซี เกียร์อัตโนมัติขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ คันนี้เนี่ยเป็นรถปี สองพันสาม นะครับ เจ้าของเดิมก็ดูแลรักษามาได้ค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะครับ ถ้าเทียบกับตามรุ่นตามปีนะครับ รายละเอียดภายนอกคันนี้สีสันเป็นสีเดิมโรงงานไม่เคยมีการเปลี่ยนสีนะครับ บอดี้เป็นสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็ที่บริเวณกันชน แล้วก็โป่งล้อทั้งสี่ล้อนะครับ ก็จะถูกตัดด้วยสีเทานะครับ ตัวถังต้องบอกเลยว่าบางเดิมมากๆ แต่สีสันก็จะมีริ้วรอยมีตำหนิบ้างเล็กๆน้อยๆตามอายุตามการใช้งานนะครับ รายละเอียดด้านหน้าของตัวรถนะครับ กระจังหน้าของเดิมนะครับ เป็นสีเงินสีโครเมียม สภาพเงางามมากๆนะครับ โคมไฟคู่หน้ารวมถึงไฟมุม แล้วก็ไฟสปอตไลท์ด้านล่างนะครับ อยู่ในสภาพที่สวยใสมากๆ ไม่มีหมอง ไม่มีแตกลายงานะครับ ที่แก้มด้านซ้ายก็จะมีกระจกมองมุมติดตั้งมาให้แล้วนะครับ ส่วนที่ด้านข้างของตัวรถนะครับ กระจกมองข้างนะครับ ก็สามารถปรับเลนได้ด้วยระบบไฟฟ้านะครับ กันศาสตร์ประตูทั้งสี่บานเนี่ยผมก็ติดตั้งของใหม่มาให้เรียบร้อยเลยนะครับ สภาพใหม่ๆกันเลย ด้านบนหลังคาก็จะมีราวหลังคา ซึ่งก็สามารถนำไปติดตั้งแหลกหลังคาเพิ่มเติมได้นะครับ ที่ด้านล่างนะครับ ก็เป็นบันไดข้างของเดิมตรงรุ่นนะครับ ถือว่าสภาพเรียบร้อยมากๆนะครับ มีริ้วรอยบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ตามการใช้งานครับ ขยับมาดูที่ด้านท้ายของตัวรถนะครับ สิ่งที่ถูกติดตั้งมาเพิ่มเติมนะครับ ก็จะเป็นบันไดสแตนเลสชิ้นนี้นะครับผม ก็ถือว่ายังอยู่ในสภาพดีทีเดียวนะครับ โคมไฟท้ายรวมถึงไฟมุมด้านล่างนะครับ ทุกดวงไม่มีซีด ไม่มีเพี้ยน ไม่มีแตกลายงานะครับ ยางอะไหล่ก็ยังคงถูกติดตั้งไว้ที่บริเวณฝาประตูท้ายครับ ส่วนสีสันก็จะมีริ้วรอยมีตำหนิบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ มาดูที่บริเวณล้อแม็กและก็ยางกันต่อนะครับ คันนี้ล้อแม็กเนี่ยยังคงเป็นล้อแม็กเดิมขนาด สิบห้า นิ้วนะครับ ถือว่าสภาพสีสันเนี่ยสวยงามทั้ง สี่ วงนะครับ ไม่มีรอยถลอกหรือว่ารอยเบียดฟุตปาดนะครับ แล้วก็ฝาปิดดุมล้อตรงกลางอยู่ครบทั้ง สี่ ล้อนะครับ คันนี้เจ้าของดูแลรักษามาดีมากนะครับ ยางทั้ง สี่ เส้นเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่เป็นยางปี สองพันยี่สิบห้า ยี่ห้อ บี เอฟ Goodrich เลยนะครับ ขยับมาดูด้านบนนิดนึงนะครับ ซุ้มล้อแล้วก็คัสซี่นะครับ ซุ้มล้อสวยมากนะครับ จะเห็น ก็จะมองเห็นได้เลยว่าพวกรอยอาร์คต่างๆเนี่ยยังคมชัดมากๆนะครับ ซุ้มล้อใต้ท้องไม่มีสนิมไม่มีดินแดงไม่มีผุอย่างแน่นอนนะครับ คัสซี่สวยมากๆนะครับ คัสซี่ใต้ท้องสะอาดสะอ้านมากๆ ก็โดยรวมนะครับ รถคันนี้เขาก็ใช้งานขับอยู่ในเมืองเป็นหลักนะครับ ไม่เคยใช้งานหนักไม่เคยใช้ลุยนะครับ ใต้ท้องสะอาดสะอ้านไม่มีน้ำมันหยดไม่มีของเหลวรั่วซึมออกมานะครับ และนี่ก็จะเป็นภาพรวมนะครับของรายละเอียดรอบๆคันในส่วนของภายนอก รวมถึงอุปกรณ์มาตรฐานต่างๆ ก็ถือว่ารถเนี่ยค่อนข้างที่จะอยู่ในสภาพเรียบร้อยแล้วก็สมบูรณ์มากๆนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ สีสันก็จะมีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างเล็กๆน้อยๆประมาณนี้นะครับ แต่คันนี้การันตีว่ารถตัวถังสวยเดิมไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อหรือว่าน้ำท่วมอย่างแน่นอนครับ มาดูที่สภาพภายในห้องโดยสารกันต่อนะครับ เบาะโดยสารทุกตัวทั้งสามแถวนะครับ ก็จะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาล เบาะทุกตัวยังอยู่ในสภาพที่สวยแล้วก็สะอาดมากๆ เบาะไม่มีขาดเลยนะครับ คันนี้ภายในสวยนะครับ ไม่ช้ำไม่โทรมนะครับ และที่บริเวณคอนโซลนะครับ หน้ากากวิทยุหน้ากากแอร์พวกนี้ก็จะตกแต่งด้วยลายไม้ของเดิมจากโรงงานนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ ไม่มีชำรุดไม่มีแตกหักนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้โฟร์วินนะครับ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยของเดิมแบบสี่ก้าน มีแอร์แบ็กมาให้นะครับ ก็จะเป็นลายไม้ตัดกับหนังสีน้ำตาลนะครับ ช่องแอร์ทุกช่องอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่มีชำรุด แผงประตูทั้งสี่บานนะครับ ก็ยังอยู่ในสภาพเรียบร้อย ไม่มีฉีก ไม่มีขาดเช่นกัน สีสันสวยงาม ไม่มีซีด ไม่มีเพี้ยนนะครับ พวกระบบไฟฟ้าต่างๆนะครับ สามารถใช้งานได้ ครบทุกตำแหน่งครับ ขยับมาดูบริเวณเบาะแถวที่สองกันนะครับ ก็ถือว่าพื้นที่ค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะครับ แล้วก็ตัวของเบาะที่นั่งเองเนี่ยก็ยังอยู่ในสภาพที่สวยแล้วก็สะอาดไม่มีขาดเช่นกันนะครับ ส่วนที่ฝ้าส่วนบริเวณฝ้าและเพดานนะครับ ก็ยังคงอยู่ในสภาพที่สะอาดไม่มีคราบเลอะคราบสกปรกนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นเบาะนั่งแถวที่สามนะครับก็มีขนาดกระทัดรัดนะครับแต่ก็สามารถนั่งใช้งานได้จริงนะครับสภาพก็ยังคงสะอาดเช่นเดียวกับเบาะด้านหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของเบาะโดยสารเองหรือว่าพวกพื้นพวกพรมต่างๆนะครับแล้วก็บริเวณแผงด้านซ้ายเนี่ยก็จะมีแอร์แยกไว้ให้นะครับผมก็ถือว่าเวลาเดินทางไกลๆนั่งกันหลายๆคนเนี่ยระบบแอร์ก็เย็นฉ่ำเอาอยู่นะครับสำหรับรถคันนี้ มาดูพื้นที่ด้านหลังเบาะแถวที่สามกันนิดนึงนะครับเปิดประตูด้านท้ายออกมานะครับลักษณะการเปิดก็จะเปิดจากด้านล่างขึ้นด้านบนนะครับก็ถือว่ามีขนาดค่อนข้างที่จะกว้างขวางใส่ของได้เยอะนะครับพวกแผงพลาสติกด้านข้างนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็ยังคงอยู่ในสภาพเรียบร้อยนะครับบริเวณนี้ก็จะเป็นช่องเก็บพวกเครื่องมือแม่แรงนะครับผม ก็โดยรวมนะครับถือว่าภายในยังอยู่ในสภาพที่สะอาดรถไม่ช้ำไม่โทรมนะครับสำหรับโครงสร้างตัวถังด้านหลังนะครับรถคันนี้หน้าหลังเดิมมากๆนะครับเดิมสนิทเลยรอยอาร์คต่างๆตะเข็บต่างๆพวกนี้นะครับเป็นของเดิมจากโรงงานนะครับทั้งฝั่งขวาแล้วก็ทั้งฝั่งซ้ายนะครับ คันนี้รถตัวถังบอดี้เดิมมากๆนะครับไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อหรือว่าน้ำท่วมครับ ดูโครงสร้างด้านท้ายไปแล้วมาดูที่ด้านหน้าของตัวรถกันบ้างนะครับรถหน้าตาเดิมนะครับคานหน้าเดิมไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยทำสีนะครับคานหน้าก็จะมีตัวเลขนะครับคมชัดทุกตัวนะครับสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบทุกตำแหน่งนะครับรอยอาร์ครูน็อตกลมๆพวกนี้เป็นของเดิมจากโรงงานนะครับรวมถึงบริเวณแก้มซ้ายแก้มขวาพวกนี้นะครับ ด้านข้างพวกนี้เป็นของเดิมหมดเลยนะครับที่ด้านหลังตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีเพจแล้วก็เป็นสติกเกอร์มอกพวกนี้เนี่ยเป็นของเดิมโรงงานไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยแกะนะครับฝากระโปรงก็ยังคงเป็นฝาเดิมโรงงานมี mark ตัวหนังสือ โตโยต้า แล้วก็สติกเกอร์ต่างๆนะครับติดครบอยู่ทุกตำแหน่งแผ่นกันความร้อนนะครับก็ยังอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างดีนะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ ดี โฟร์ ดี นะครับดีเซล common rail สามพัน ซีซี รหัส หนึ่ง เค ดี นะครับอันนี้มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติขับเคลื่อนสี่ล้อ สภาพของเครื่องยนต์นะครับก็ยังอยู่ในสภาพใสๆเดิมๆนะครับไม่มีการปรับแต่งแก้ไขดัดแปลงอะไรมานะครับเครื่องยนต์แห้งๆไม่มีน้ำมันหยดไม่มีน้ำมันรั่วซึมนะครับ ก็มาลองสตาร์ทเครื่องยนต์ฟังเสียงกันดูสักรอบหนึ่งนะครับ เครื่องยนต์ยังถือว่าสตาร์ทติดง่ายนะครับแบตเตอรี่ไฟดีแล้วก็เลขไมล์ปัจจุบันนะครับคันนี้ก็ผ่านการใช้งานมาอยู่ที่ประมาณ สองแสนสองหมื่น กว่ากิโลเมตรนะครับที่หน้าปัดก็จะไม่มีไฟเตือนไฟต่างๆขึ้นโชว์นะครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องยนต์ที่ด้านหน้าของตัวเครื่องกันครับ สำหรับเสียงของเครื่องยนต์เมื่อสักครู่นี้นะครับถือว่าเครื่องยนต์เสียงดีมากๆนะครับเครื่องเนี่ยยังนิ่มนะครับไม่มีเสียงเคกไม่มีเสียงผิดปกติแล้วก็เครื่องยังแน่นไม่หลวมนะครับผมดึงก้านวัดน้ำมันเครื่องออกมาเมื่อสักครู่เนี่ยก็ไม่มีควันไม่มีไอหรือว่าน้ำมันกระเด็นออกมานะครับและที่สำคัญนะครับเวลาเร่งเครื่องหรือว่าขับใช้งานรอบสูงๆเนี่ยรถคันนี้ไม่มีควันดำนะครับเพราะว่าเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เดิมๆไม่เคยมีการปรับแต่งแก้ไขดัดแปลงอะไรมาและในส่วนของระบบเกียร์ โฟร์ วิน หรือว่าขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับก็สามารถใช้งานได้ครบถ้วนทุกเกียร์นะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยหัวเพลาไม่มีเสียงดังแล้วก็ไฟสัญลักษณ์ที่หน้าปัดนะครับก็จะแสดงผลปกติไม่มีการกระพริบหรือว่าการขึ้นค้างแต่อย่างใดนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือรายละเอียดของเจ้า Toyota Sport Rider สามจุดศูนย์ G Auto โฟร์ Wheel นะครับในส่วนราคาขายเนี่ยขออนุญาตตั้งราคาขายเป็นเงินสดเอาไว้ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใครที่สนใจสามารถติดต่อนัดดูรถได้ทุกวันเลยพิกัดของร้านเราอยู่ในซอยนวมินทร์ เจ็ดสิบสี่ อยู่ที่กรุงเทพนะครับส่วนช่องทางการติดต่อก็สามารถดูได้เลยตามที่ผมขึ้นไว้ให้ที่มุมหน้าจอด้านล่างนะครับผมจะขึ้นเป็นเบอร์โทรศัพท์แล้วก็สามารถแอดไลน์มาที่เบอร์นี้ได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง หก แปด ครับแล้วก็ย้ำกันอีกทีรถที่ร้านเรามีเล่มทะเบียนถูกต้องครบถ้วนสามารถไปโอนที่กรมการขนส่งทางบกได้เลยนะครับแล้วก็คันนี้ภาษีพรบผมเพิ่งต่อมาใหม่นะครับหมดอีกทีนึงก็จะเป็นเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับสำหรับการรีวิวเจ้า Sport Rider สามจุดศูนย์ G ในคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ